นี่ครับใบหยกบุฟเฟ่นะครับ ใบหยกบุฟเฟ่ทุเรียนฟีเวอร์ครับ สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ตึกใบหยกนะครับ อยู่ที่ชั้น 75 ครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมา ทานบุฟเฟ่นะครับ อยู่ที่ใบหยกนะครับ ชั้น 75 นะครับนี่ครับ นี่อันนี้ดู background ตลาดน้ำใบหยกครับ ครับ เราจะมาทานบุฟเฟ่นะครับวันนี้ นี่ครับวันนี้ดูว่ามีอะไรบ้างนะครับนี่ครับ เราก็มาเดินชมคร่าวๆด้านนอกนิดก่อนนะครับบรรยากาศ นี่ครับใบหยกบุฟเฟ่นะครับ ใบหยกบุฟเฟ่ทุเรียนฟีเวอร์ครับ
16ถึง20ครับผมบัตรคิวสีเขียวครับ16ถึง20ครับ16ถึง20 ครับผม20ทางด้านหลังนะครับ
นี่ครับบรรยากาศนะครับจะมาทานทุเรียนฟีเวอร์
16 ทางด้านนี้ครับ
บุฟเฟ่นะครับ
16 17 18 19 20บัตรคิว
ฝากไว้ก่อน
ครับตอนนี้เรากำลังจะขึ้นไปด้านบนนะครับเดี๋ยวเราจะไปทาน บุฟเฟ่ทุเรียนกันครับ
ท่านค่ะของท่านเชิญค่ะ รอสักครู่นะคะ
ครับนี่ครับเวลาที่เราจะเริ่มทาน 11:40 นี่เราจะเข้ามา นี่ครับ โอ้โห นี่ครับเราจะเข้ามาทาน บุฟเฟ่นะครับบุฟเฟ่ ทุเรียน ครับบรรยากาศนะครับ ก็จะมีเคาน์เตอร์น้ำ มีของต่างๆนะครับ โอ้นี่เป็น อาหารทะเลนะครับนี่ครับ เป็นซีฟู้ดนะครับนี่ นี่บรรยากาศ
จะกินอะไรบอกเลยจะตักให้
เขา นี่ครับบรรยากาศนะครับบนใบหยกนะครับบุฟเฟ่ทุเรียนกับซีฟู้ดนะครับ ก็จะมีของกินประมาณนี้นะครับ นี่มีของหลากหลายหลายอย่าง เดี๋ยวเราก็จะเดินดูบรรยากาศรอบๆก่อน ดูบรรยากาศรอบๆนิดนึงก่อน เดี๋ยวจะเดินไปดูตรงทุเรียนนิดนึง นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับมากินอยู่ที่ชั้น 76 นะครับหนูตรงนี้ คนเต็มเลยนะครับมารอเอาทุเรียนนะครับ นี่ ดูบรรยากาศทุเรียน ตรงนี้ก็เป็นเคาน์เตอร์น้ำ เดี๋ยวจะเดินดูนิดนึงก่อนนะครับ โอ้ อันนี้อะไรครับเนี่ย
เป็นแพนเค้กทุเรียน
อ๋อแพนเค้กทุเรียนนะครับ แพนเค้กทุเรียน <laughs> โอ้นี่ครับ โอ้ โหนี่ข้าวเหนียวมะม่วง น่าทานมากเลย <laughs> นี่ครับดูครับมีของมีทุเรียนเนี่ย ของกินน่ากินทั้งนั้นเลยครับ ครับเดี๋ยวเราไป หาของกินก่อนนะครับนี่บรรยากาศ มีของดองมีของดอง
เดี๋ยวค่อยตักให้ใส่ก่อน
นี่อันนี้เป็นพวกของทอดนะครับนี่ถ้าใครไม่กินพวกซีฟู้ดนะครับ มันมีไก่มี น่องไก่ นะครับ โอ้โหดู ของเยอะแยะน่ากินมาก เดี๋ยวเราขอเวลานิดนึงครับ ครับเดี๋ยวตอนนี้เรากินไปแล้วรอบนึง เดี๋ยวขอ
อะไรร่วงเลย
ดูเดินชมบรรยากาศนิดนึง นี่ครับเดี๋ยวเราจะเดินลองดูครับว่ามีอะไรบ้างครับ นี่มาเดินอีกรอบหนึ่ง ดูครับ มีพิซซ่า มีเฟรนช์ฟรายมีไก่ นี่ครับ นี่ บุฟเฟ่ทุเรียนนะครับบุฟเฟ่ทุเรียนที่ใบหยกนะครับ นี่เป็นผัดไทยนะครับผัดไทย อันนี้เป็นผลไม้สดครับเป็นผลไม้สด นี่ตู้ผลไม้สด ก็จะมีหลากหลายนะครับนี่ครับน้ำแข็งใสก็มี นี่อันนี้เป็นข้าวเหนียวทุเรียน สด เดินให้ชมอีกรอบหนึ่งครับ นี่ดูน้ำข้าวเหนียวน้ำที่ทุเรียนครับฟองดู นี่เป็นโซนขนมไทยครับนี่ น่าทานมาก นี่อันนี้ก็เป็นฟุตผลไม้ นี่อันนี้ก็เป็นโซนทุเรียนครับนี่ นี่เป็นโซนทุเรียน นี่ทุเรียนครับนี่ มาดูกันได้ครับ ตรงนี้ก็จะเป็น โซนเครื่องดื่มครับนี่โซนเครื่องดื่ม ก็จะประมาณนี้นะ เดี๋ยวเราเดินต่อไปตรงโซนนู้นกันนิดนึงครับ ก็จะดูประมาณนี้คร่าวๆ ก็จะเดินอ้อมเป็น เดินเป็นวงกลมนะ360 องศา นี่ นี่ครับดูดิครับนี่น่าทานมากเลยครับชาบู ดูเนี่ยเนื้อ นี่ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้ ตรงนี้เป็นโซนซีฟู้ดครับนี่โซนซีฟู้ดสวัสดีครับ น่าอร่อยทั้งนั้นเลยครับนี่ครับใบหยกนะครับ ซีฟู้ดกับทุเรียน นะครับ นี่ครับน่าทานมาก นะครับ นี่เป็นโซนซีฟู้ดนะครับ นี่เราก็เดินมาดูโซนตรงมุมนี้นิดนึง นี่อันนี้ก็เป็นไข่ตุ๋น ทะเลเดือดโซนซีฟู้ดเหมือนกันนะครับ นี่ น่าทานมากๆนี่ก็จะมีหลากหลายครับนี่ส้มตำก็มี ส้มตำ ครับเป็นโซนอาหารส้มตำ โอ้นี่ข้าวมันข้าวหน้ามันกุ้ง ข้าวหน้าเนื้อตุ๋น โอ้นี่ขนมจีนซาวน้ำนะครับโซนนี้ขนมจีนซาวน้ำ นี่ครับข้าวแช่ก็มีครับข้าวแช่ก็มีนะครับ พนักงานก็ใจดีนะครับ
เดี๋ยวหลอดแป้งสด
อ๋อนี่ครับนี่ก็เตี๋ยวหลอดแป้งสดครับ นี่บุฟเฟ่นะครับบุฟเฟ่ทุเรียนใบหยกนะครับ ชั้น76ทุเรียนกับซีฟู้ด นี่ครับนี่ทุเรียน นี่มาเลือกได้เลยนะครับนี่ <laughs> ก็จะประมาณนี้นะโอเคก็ โดยรวมๆก็จะประมาณนี้นะครับ โอเคนั่นเดี๋ยวเราก็ จะลองเดินดูคร่าวๆนิดนึง โอ้นี่ยำนะครับนี่ยำอร่อยไหมครับ
อร่อยมาก
อร่อยมาก โอ้โหคือตักได้ตามใจชอบเลยนะครับ ครับก็มาทานบุฟเฟ่นะครับ บุฟเฟ่ที่ใบหยกนะครับก็จะประมาณนี้ นะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปที่นั่งกินกันอยู่ นะครับคลิปนี้ก็เราก็ขอจะปิดคลิปไว้ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับ บุฟเฟ่ ทุเรียนกับซีฟู้ดที่ใบหยกนะครับ ครับถ้าชอบก็ช่วยกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ในช่องเราด้วยนะครับนี่ให้ดูชาบูนิดนึงชาบูนะครับ ครับเราขอปิดคลิปไว้ประมาณนี้นะครับ แล้วเจอกันคลิปใหม่คลิปหน้านะครับ ครับสวัสดีครับ